ครับเอ่อ ตอนนี้ได้ tfr เพลาลอย เข้าหนึ่งคันนะครับ ขับดีมากครับพวงมาลัยธรรมดาเนี่ยครับผมขับปล่อยมือเลย เนี่ย ขับปล่อยมือเลย พวงมาลัยธรรมดาครับแต่ว่า เบาเบามากขับสบาย เอ่อไม่มีดึงซ้ายดึงขวานะครับ ขับดีมากเหยียบดีมาก ขับมาประมาณเกือบร้อยเกือบร้อยโลแล้วเนาะ เอ่อตอนนี้วิ่งอยู่เส้นสองสี่ มาจากอำเภอพิบูล จังหวัดอุบลนะครับ นี่ครับขับขับดีวิ่งแบบโอ้ ในรถสภาพนี้ถือว่าโอเคนะครับถือว่าสมบูรณ์ โอเคครับเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะรีวิว รอบๆคันรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง